สวัสดีค่ะพบกับปุ้ยสรุดาสุขวงศ์ในช่วง Lady Talk ค่ะ ค่ะจากในตอนที่แล้วนะคะ ที่ปุ้ยได้แนะนำวิธีการลงแอปพลิเคชัน Connected Drive บนมือถือนะคะ เดี๋ยวในเทปนี้นะคะ ตามปุ้ยมาดูค่ะว่าจะมีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆ ที่ใช้งานได้บ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะที่มีความสำคัญมาก ๆ ค่ะในระบบ Connected Drive นั่นก็คือ BMW SOS ค่ะ ซึ่งตัวรถนะคะจะทำการส่งข้อมูลไปยัง call center นะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุฉุกเฉินหรือว่าแอร์แบ็กระเบิดอะค่ะเขาจะรู้พิกัดของเรานะคะ แล้วก็ประสานงานกับรถพยาบาลหรือว่า สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็ส่งคนมาช่วยเราได้ตามพิกัดของรถเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องการขอความช่วยเหลือค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณผู้หญิงนะคะ ขับรถไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถกดปุ่มนี้เลยค่ะ ด้านบน SOS ค่ะ กดเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะโทรขอความช่วยเหลือได้ค่ะ เพียงกดง่ายๆตรงนี้เอง
คุณลูกค้าที่กดปุ่มฉุกเฉินไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อค่ะ พอดี test call ค่ะ
สวัสดี test call นะคะ
ค่ะ
ค่ะมีอะไรสอบถามไหมคะ
จะรบ ค่ะ จะรบกวนสอบถามไหมคะ ไม่ทราบว่ารู้พิกัดของตัวรถไหมคะ ว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ตัวรถอยู่ที่เอ่อซอยรามอินทราห้านะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ ถูกต้องนะคะ
อ๋อถูกต้องค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอ๊ะไม่ทราบว่าตรงด้านนี้เนี่ย
ค่ะยินดี
ทางเอ่อสมาชิกสามารถที่จะโทรสอบถามข้อมูลอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้คุณลูกค้าเอ่อได้กดปุ่มฉุกเฉินมานะคะ
ค่ะ
ใช้สำหรับเอ่อลูกค้าต้องการรถพยาบาลหรือว่าติดต่อตำรวจค่ะ เมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ เป็นบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันทำการเลยนะคะ ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ test call ค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณสำหรับ test call test call เช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ นั่นก็คือ BMW Concierge ค่ะ ที่เราสามารถจะสั่งการผ่านหน้าจอ iDrive บนตัวรถตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ เพียงกดเข้ามา แล้วก็มาในส่วนของ BMW Concierge Service ค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะทำการโทรเข้าไปหาผู้ช่วยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดูสิคะว่าเขาจะให้ข้อมูลอะไรเราได้บ้าง เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ มา
BMW Connected Drive สุบางสาวรับสายยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ จะสอบถามเอ่อเกี่ยวกับเวลาเปิดของร้านอาหารหน่อยค่ะ
เป็นร้านไหนดีคะ
ค่ะ จะเป็นร้านปากหวานนะคะ ร้านกาแฟปากหวานนะคะ
ร้านกาแฟปากหวานนะคะ
ใช่ค่ะ
รบกวนรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ไม่ทราบว่าตอนนี้เรียนสายอยู่กับคุณอะไรอยู่คะ
สรุดาค่ะ
สรุดานะคะ
ใช่ค่ะ
รอสักครู่นะคะคุณสรุดาไม่ทราบว่าเป็นร้านกาแฟปากหวานที่อยู่ซอยรามอินเอ่อรามอินทราซอยห้าหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะรบกวนส่งพิกัดมาที่ตัวรถให้หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้สุบรรณกำลังส่งข้อมูลไปแล้วนะคะเดี๋ยวสักครู่จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอนะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่ทราบว่ามีข้อมูลขึ้นโชว์ที่หน้าจอแล้วหรือยังคะ
สักครู่นะคะอ้อมาแล้วค่ะ มาที่หน้าจอแล้ว
ข้อมูลถูกต้องนะคะ
ค่ะเอ่อแล้วไม่ทราบว่าตรงด้านนี้สามารถสอบถามข้อมูลด้านไหนได้อีกบ้างคะ
You have reached your destination. เอ่อสำหรับบริการ Concierge Service นะคะเราดูแลในเรื่องของแผนที่การเดินทางนะคะแล้วก็ข้อมูลต่างๆทั่วไปค่ะเกี่ยวกับร้านอาหารโรงแรมอ่ารอบภาพยนตร์อย่างเงี้ยค่ะค่ะขอบคุณที่ใช้บริการ BMW Connected Drive สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับฟังก์ชัน SOS และ BMW Concierge Service นะคะ ที่มีอยู่ในระบบ BMW Connected Drive สุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ท่านใดที่สนใจสามารถโทรสอบถามข้อมูลและนัดหมายทดลองขับได้ที่ BMW Performance Motor ทั้ง สอง สาขา ทั้งสาขารามอินทราแล้วก็สาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ